สวัสดีทุกคนเราคือวงดำชมพู หรือว่า Blackpink นั่นเองนะ แต่ว่ามันต้องมีสี่คนใช่ไหมหายไปคนนึงเพราะว่าเรากำลังเปิดรับสมัครอยู่นะ ก็เลยมีแค่สามคนนะตอนนี้ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวขอมาทำการสร้างเวทีก่อนละกันนะ เพื่อที่เราเนี่ยจะจัดคอนเสิร์ตวงดำชมพูของเรา ถ้าเกิดเราสร้างเวทีเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดรับสมัครคนที่จะเข้ามาร่วมวงเราอีกคนนึงละกัน เพราะว่าวงเรามันต้องมีสี่คนไง เดี๋ยวเราไปเริ่มทำการสร้างเวทีกันเลยดีกว่านะทุกคนนะ นี่โดยการที่ใช้บ้านหลังนี้เหมือนเดิม ถ้าเกิดเราอยากจะแบบว่าทำให้มันเหมือนเวทีเนี่ย เราต้องใช้รถ ต้องใช้รถคันนี้เป็นตัวช่วย โดยการที่เอารถคันนี้ออกมานะ นี่เอารถคันนี้ออกมาอ่าคือจะบอกว่ารถคันนี้เนี่ยมันเหมาะที่จะแบบว่าทำเป็นเวทีมากๆเลยทุกคน เราก็เอารถมาจอดแบบนี้เลย นี่รถมาจอดแบบนี้ใช่ปะแล้วเนี่ยเราทำเหมือนกับว่าตรงเนี้ยอ่าเป็นเวทีใช่ไหม แล้วคราวนี้เราก็ทำการล็อกรถนะ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้รถมันขยับไปไหนมา แต่ด้วยความที่เราเนี่ยอยู่ในเซิร์ฟธรรมดานะ เราก็สามารถเอารถออกมาได้แค่คันเดียวใช่ไหม เพราะว่าเราเนี่ยต้องใช้รถสองคันนั่นเองเนี่ยเราก็ให้เพื่อนเราเนี่ยเอารถออกมาคันหนึ่งนะ ซึ่งเป็นคันที่เหมือนกัน แล้วเราก็รถสองคันนี้มาต่อกันแบบนี้ฟึบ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 อ่าโอเค นี่ต่อกันแบบนี้เลย เปรียบเสมือนกับว่าตรงเนี้ยคือพื้นเวทีเรานี่ เราก็สามารถแบบขึ้นไปยืนได้ใช่ไหมแต่คราวเนี้ยเวทีเรามันก็ยังดูไม่สวย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการตกแต่งกัน เราก็ใช้นี่เลยโครงสร้างเวทีนี่ โดยการวางโครงสร้างเวทีตรงนี้เลย แต่คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนสีก็ได้นะ สมมติพี่นิวเอาเป็นสีขาวก็แล้วกัน เพราะว่าคอนเสิร์ตเคป๊อปหรือว่าคอนเสิร์ตเกาหลีเนี่ยก็ต้องดูแบบสไตล์ modern หน่อยนะ พี่นิวก็จะใช้เป็นเหมือนกำแพงสีขาวก็แล้วกันนี่ อันนี้ก็เปรียบเสมือนกับว่าเป็นอ่ากำแพงแล้วกันนะทุกคนนะ เป็นกำแพงหลังเวทีอ่ะ นี่แล้วก็เปลี่ยนสีให้มันดูแบบสไตล์ modern modern นะ ก็ทำการวางไปแบบนี้เลย จะวางตรงไม่ตรงก็ไม่เป็นไรทุกคน การที่เราจะวางให้มันตรงเป๊ะเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องยากไง แล้วเราก็ทำการวางปิดตรงนี้ อ่า ตอนนี้เราก็ได้เหมือนกับว่าเป็นกำแพงเวทีรอบๆแล้วนะ มันก็จะดูมีความเป็นเหมือนเวทียิ่งขึ้น แล้วคราวนี้เนี่ยพี่นิวก็วางกำแพงขึ้นไปแบบนี้นะ อ่า แต่คราวนี้กำแพงเราอ่ะมันยังดูแบบว่าดูไม่สวย โดยการประดับไฟแบบนี้เข้าไปทุกคน นี่มันก็จะเป็นไฟแบบเขาเรียกว่าม่านไฟนะ เนี่ยเราก็ทำการประดับม่านไฟเข้าไปแบบนี้นะ ก็ประดับเข้าไปเลยฟึบอ่ะ แล้วคราวนี้มันเปลี่ยนสีได้ใช่ไหม ด้วยความที่เราเป็นวง Blackpink เนี่ย มันก็จะเป็นสีชมพูดำใช่ไหมทุกคน เราก็สามารถเปลี่ยนสีมันเป็นสีชมพูแบบจี๊ดจ๊าดเลยก็ได้นะ นี่ไง สีชมพูมันก็จะเข้มขึ้นแบบนี้ แล้วก็ประดับม่านไฟเข้าไปอีกนี่แบบนี้ อันนี้เราจะสลับเป็นสีดำก็ได้นะ เออเนี่ยสีดำดูนะ แต่ถ้าเกิดเป็นสีดำเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยแบบว่าเห็นความฟุ้งฟิงเท่าไหร่ เอาเป็นสีชมพูเหมือนกันดีกว่าทุกคนนะ หลังจากที่เราประดับม่านไฟตรงนี้เสร็จแล้วใช่ปะอ่ะต่อไปเราก็ มาทำการแปะดาวเข้าไปทุกคนนี่แปะดาวเข้าไปเอ้าดาวเอียงซะงั้นหลังจากที่เราแปะดาวเข้าไปแล้วใช่ไหมเราก็เปลี่ยนให้เป็นสีชมพูนะแต่คราวนี้ดาวเนี่ยพี่นิวก็จะให้มันเป็นออกแนวแบบอ่าสีชมพูดำนะแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่สามารถวางพ็อปได้แล้วเนี่ยเพราะว่าพี่นิวถึงขีดจำกัดแล้ว <laughs> แล้วตอนนี้เนี่ยก็ได้ทำการแบบว่าแปะดาวประดับเวทีเป็นแบบว่าธีมชมพูดำแล้วนะตรงนี้แล้วต่อไปเนี่ยเราก็จะมาจัดตรงหน้าเวทีตรงนี้ให้มันดูแบบว่าสวยงามโดยการให้ผู้ช่วยเรานี่แบบว่าอ่าวางต้นไม้เข้าไปนะแต่คราวนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนแบบว่าพุ่มไม้เขาเรียกว่าพุ่มไม้เนี่ยเป็นออกแนวสีชมพูนะแต่พอเราเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนได้ประมาณนี้แล้วก็เปลี่ยนลองลองเปลี่ยนเป็นสีชมพูดำดูนะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะถึงแม้ว่ามันจะกลายเป็นสีชมพูไม่หมดดำไม่หมดแต่มันก็ยังมีความแซมๆอ่ะตอนนี้เราก็ให้ผู้ช่วยเราประดับเข้าไปก่อนตอนนี้เราก็ทำการวางเป็นเหมือนพุ่มไม้ประดับหน้าเวทีเสร็จแล้วนะแต่คราวนี้มันยังดูไม่สวยต่อไปเนี่ยเราก็ให้ผู้ช่วยเราเนี่ยทำการใส่พ็อปนี้เข้าไปพี่นิวว่าพ็อปนี้เนี่ยมันเหมาะกับเวทีคอนเสิร์ตเคป๊อปหรือว่าเกาหลีมากๆเลยนะซึ่งมันจะเป็นแบบว่าเป็นแท่งๆแบบนี้แต่รู้สึกว่าพ็อปนี้เปลี่ยนสีไม่ได้อย่างนั้นเหรอคิดว่าพ็อปนี้ไม่น่าจะเปลี่ยนสีได้นะทุกคนนะเดี๋ยวเราลองวางประดับเข้าไปก่อนกันแล้วกันนะรู้สึกว่าพ็อปนี้ไม่สามารถเปลี่ยนสีได้นะตอนแรกว่าจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูอะไรอย่างงี้นะเออมันเปลี่ยนสีไม่ได้ไม่เป็นไรก็รับรองว่าจะทำให้เวทีเราแบบว่าดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนี่วางเข้าไปแบบนี้เลยแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ทำการวางเครื่องดนตรีนะวางไว้ตรงเวทีเราตรงนี้พอเราวางพ็อปกองนี่ก็เป็นใจมากทุกคนนี่กองเป็นสีชมพูเลยแล้วนี้มาดูกองอันนี้ดีกว่าว่าจะเป็นสีชมพูไหมหรือว่าเป็นสีดำไหมถ้าเกิดเป็นกองสีดำเนี่ยแปลว่าดูเป็นใจมากเลยนะเดี๋ยวให้คนในวงระวังดูนะฟึบอ้าวเป็นสีเขียว <laughs> แต่คราวนี้อยากได้เป็นแบบว่ากองสีดำอะเราก็แบบว่าพยายามสุ่มให้มันแบบเป็นกองสีดำดูนะฟึบโอ้สีนี้ก็พอได้อยู่นะเพราะการที่เราสุ่มสีเนี่ยมันใช้เวลางั้นก็เป็นกองสีนี้ก็แล้วกันแล้วต่อไปเนี่ยเราก็จะมาทำเป็นที่นั่งคนดูนะซึ่งที่นั่งของการดูวงเกาหลีเนี่ยมันจะไม่เหมือนที่นั่งของเวทีลำไยไหทองคำนะทุกคนของลำไยเนี่ยจะเป็นแนวโต๊ะจีนกลมๆนะแต่ว่าของเกาหลีเนี่ยมันก็จะเป็นแนวนี้อะมาดูกันเอ๊ะรู้สึกว่ามีคนมายืนจ้องเวทีอ้าวหายไปไหน โอ้เมื่อกี้หุ่นดีด้วยน่าจะให้แบบว่ามาเข้าร่วมวงเราเดี๋ยวเราให้เพื่อนร่วมวงเราเนี่ยมาทำการวางนะซึ่งนี่คือที่นั่งของเรานะนี่อาจจะเป็นประมาณนี้ก็ให้แบบว่าวางให้ตรงๆนะอย่าวางเอียงนะเพื่อนนะแล้วตอนนี้เราก็วางที่นั่งคนดูและนี่มีสักประมาณสามอัศจรรย์แล้วกันนะแล้วคราวนี้เราก็วางเป็นควันสีชมพูแบบนี้นะฮ่าบอกเลยว่าควันสวยงามนี่เวทีเราก็ใกล้เสร็จแล้วตอนนี้เหลือแค่คนดูแล้วแหละแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่เราจะประดับเข้าไปนั่นก็คือโคมไฟหัวใจสีชมพูนั่นเองนะนี่ประดับเข้าไปแบบนี้ทำไมคือสิ่งสุดท้ายเพราะว่าตอนนี้เราไม่สามารถวางพ็อปได้อีกแล้ว แต่ละคนสามคนนี่คือพ็อปหมดแล้วนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็ยังสามารถวางพ็อปได้อีกประมาณสองชิ้นนะเราก็ทำการวางพ็อปสปอตไลท์เข้าไปแล้วกันซึ่งไฟสปอตไลท์เราเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูนะนะก็เป็นธีม Blackpink ไงเดี๋ยวเราลองมายืนบนเวทีกันนะโอ้โหบอกเลยว่าเปรียบเสมือนว่า เราเนี่ยมีเวทีของเราจริงๆนะนี่เราสร้างกันสองคืนสองวันเต็มๆเลยนะเนี่ยจนตอนนี้จะเช้าอีกวันหนึ่งแล้ว <laughs> เหมือนกับว่าเราสร้างสองคืนสองวันน่ะแต่คราวนี้มันก็ยังไม่มีคนที่จะเดินผ่านตรงนี้เลยเขาไปไหนกันหมดล่ะเดี๋ยวเราไปโปรโมทคอนเสิร์ตเรากันดีกว่านะแล้วเราก็มาลองชวนเธอคนนี้ดีกว่านะนี่อ่ะอ้าวเออนี่เราคุยกับเธออยู่นะเราอยากให้เธอมาคอนเสิร์ต Blackpink อ่ะมาไหมชวนลูกเธอมาก็ได้นะโทรหาใครอ่ะมามาคอนเสิร์ต Blackpink ไหมมาไหมจ๊ะดูแล้วไม่น่ามานะก็เลยมาทำการโปรโมทตรงป้ายใจกลางเมืองว่า Blackpink คอนเสิร์ตบ้านหลังที่สิบสามไม่รู้มีคนอ่านไหมแต่ก็โปรโมทไปก่อนละกันเฮ้ยพวกนายพวกนายสนใจไปคอนเสิร์ต Blackpink ไหมจัดอยู่ที่บ้านหลังที่สิบสามสนใจไหมถ้าจะไปก็ขึ้นรถมาเลยขึ้นรถมาเลยจ้าขึ้นรถมาเลยอ้าวเออเดี๋ยวนะคืออ้าวเข็นก็ไปเล่นไอ้นี่แล้ว springboard แล้ว <laughs> นี่เราเอารถ Blackpink มารับเลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรถดำชมพูเนี่ยสวัสดีจ้าสนใจไปดูคอนเสิร์ต Blackpink ไหมโอ้โหแต่งตัวมาแบบนี้ออกแนว Blackpink เลยสวัสดีเธอเธอสนใจไปดูคอนเสิร์ต Blackpink ไหมไปดูไหมจ๊ะ ใครอะใคร ฮะดูจากการแต่งตัวเธอแล้วเนี่ยชอบสีชมพูใช่ไหมล่ะเธอก็ตอบกลับมาว่าห้าห้านี่คือโอเค <laughs> ไปดูคอนเสิร์ต Blackpink ไหมแล้วเธอก็บอกว่าอืมไปสิเย้ไปก็มาจ้าถ้าเกิดเธอจะไปแล้วก็เธอตามฉันมาอ่ะโอเคมาแล้วคราวนี้เราก็ขออุ้มเลยแล้วกันนะจะได้วาร์ปไปที่บ้านเราเลยให้เราอุ้มหน่อยดีเร็วๆถ้าเกิดเราเดินไปมันจะนานนะอย่าบอกนะว่าเธอจะไปรถนะโอ้ไม่ยอมให้เราอุ้มด้วยจะขับรถไปอยู่ตรงไปเออมันไม่ใช่เลี้ยวไม่ไม่เลี้ยว <laughs> คอนเสิร์ต Blackpink อยู่ตรงนู้นเอ้ยเดี๋ยวรอก่อน <laughs> ไหนเธอบอกว่าเธอจะไปดูคอนเสิร์ต Blackpink ไงเล่าแล้วคราวนี้เราก็เลยบอกให้เธอเนี่ยขับไปที่บ้านหลังที่สิบสามนะเพราะว่าพี่นิวเนี่ยขอเธออุ้มแล้วเธอก็ไม่ยอมให้เราอุ้มนะแล้วคราวนี้เธอก็บอกโอเคนะนี่เราบอกให้เธอเนี่ยขับรถไปที่บ้านหลังที่สิบสามรู้สึกว่ารถเธอมันกระตุกกระตุกยังก็ไม่รู้นะเออเติมน้ำมันอะไรมาเนี่ยเฮ้ยทำไมรถกระตุกขนาดนี้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวขับเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวขับเดี๋ยวหยุดอ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายถูกต้องตรงไปอีกตรงไปอีกจะไปขึ้นบ้านเขาทำไมแล้วต้องตรงไปนู่นบ้านอีกนิดนึงอีกนิดนึงจะถึงแล้วนั่นแหละตรงไปบ้านหลังที่สิบสามมีคอนเสิร์ต Blackpink รู้สึกว่ารถเธอจะพังแล้วหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวขับเดี๋ยวหยุดถึงแล้วเย้ แล้วเธอก็ถามว่านี่คืออะไรหรอโอ้โหเดี๋ยวตกแต่งเวทีขนาดนี้สร้างเวทีขนาดนี้ถามว่านี่คืออะไรก็คือเธอคนเมื่อกี้นี้น่ะไม่รู้จักวง Blackpink นะเออก็นั่นแหละทุกคนงั้นก็ไม่เป็นไรเราจะเต้นจนกว่าจะมีคนมาดูเราก็แล้วกันเนาะเออถึงแม้ว่าเราจะขาดสมาชิกไปอ้าวเดี๋ยวมีคนมานั่งดูเราแล้วนี่ไงโอ้โหนี่มี fanboy มาด้วย How you like that แต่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  How you like that แต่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 เออขอบคุณนะคะที่มาดูเรานะคะขอบคุณ fanboy มากๆเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาระเบิดมาทำไมระเบิดไม่ใช่แล้ว <laughs> จะระเบิดออกมาสร้างสีสันหรือยังไงเนี่ยมันไม่ใช่นะ How you like that แต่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  มันไม่มีใครมาดูเลยเฮ้ยก็แหละคลิปนี้เนี่ยเราก็ได้มาทำการแบบว่าสร้างคอนเสิร์ตเวที Blackpink นะหรือว่าเป็นคอนเสิร์ตสไตล์แบบเกาหลีเกาหลีอะไรแบบนี้หลังจากที่พี่นิวเนี่ยสร้างคอนเสิร์ตแบบคนไทยไปแล้วคราวนี้เราก็เลยมาจัดคอนเสิร์ตแบบเกาหลีบ้างก็ปรากฏว่าเอ่อรู้สึกว่าคนให้ความสนใจน้อยกว่าคอนเสิร์ตของลำไยนะ ครั้งหน้าอยากให้มาจัดคอนเสิร์ตเวทีอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายจ้า How you like that แต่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 นี่เธอสนใจเป็นหนึ่งในสมาชิกวงเราไหมอ่าตอนนี้เราขาดอยู่หนึ่งคนนะนี่เห็นไหมสนใจไหมสนใจที่จะมาเข้าร่วมวงใช่ไหมจ๊ะสรุปแล้วเธอไปเป็นคนดูซะงั้น <laughs> สรุปไปเป็นคนดูเหรอเอ๊ะเราก็นึกว่าจะมาเข้าร่วมวงเราเอาขอเป็นคนดูแล้วกันนะฉันเต้นไม่เป็นน่ะ